ในที่สุดซีรีส์ Game of Thrones ก็กำลังจะมีเกม RTS บนคอมเป็นของตัวเองนะครับ โดยที่ตัวเกมจะใช้ชื่อว่า Game of Thrones War for Westeros นี่เป็นอีกหนึ่งในเกมที่ผมตั้งตารอมากๆเลยนะครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าซีรีส์ Game of Thrones เนี่ยมันมีทั้ง lore แล้วก็ Material ที่ดีมากๆอยู่แล้วสำหรับการสร้างเกมแนววางแผนชั้นยอดนะครับ และยิ่งบวกกับการที่ผมเนี่ยได้มาดูคลิปที่ทีมงานได้ออกมาพูดคุยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าตัว Game of Thrones เกมนี้ครับมันไม่ใช่เกมที่ทำออกมาแบบส่งๆ เพื่อที่จะเกาะกระแสหรือว่าเพื่อที่จะโปรโมตตัวนิยายหรือว่าซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ย ในที่สุด Game of Thrones มันก็จะมีเกมแบบจริงๆจังๆออกมาแล้วอ่ะ และในคลิปนี้ครับผม ReGame ก็จะมาสรุปข้อมูลการเปิดตัวของเกมนี้กันครับ แต่ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาจากการที่ทางทีมงานเปิดเผยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากการที่ผมเนี่ยไปแบบนั่งวิเคราะห์นั่งมโนนั่นแหละครับ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ก็นั่นแหละครับ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ ก็คือตัว Game of Thrones ภาคนี้ครับใช้ตัว Unreal Engine ในการพัฒนานะครับ มันเลยทำให้งานภาพของเกมนี้นะครับมันจะออกแนวแบบสวยสมจริง ขนาดอยู่ในช่วงพัฒนาเนี่ยก็ยังถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าทีมงานเนี่ยเก็บงานได้ค่อนข้างเนียบใช้ได้เลยครับ โดยเฉพาะเรื่องของพวกแบบสภาพแวดล้อม หรือว่าจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆนะ ผมรู้สึกว่ามันสวยใช้ได้เลยครับ ผมนี่คือรอเลยรอที่จะแบบไปเดินทัวร์ทั่วดินแดนเจ็ดอาณาจักรนะครับ ส่วนในด้านของ gameplay นะครับ ผมว่ามันให้ความรู้สึกให้อารมณ์แบบเกมอย่าง The Lord of the Ring Battle for Middle Earth คือพวกทหารธรรมดานะครับ มันจะถูกสร้างออกมาในรูปแบบของ squad ที่มันดูเหมาะมากๆสำหรับการใส่ลูกเล่นแบบการระบบจัดทัพเข้าไปอะครับ และผมขอร้องนะครับ ได้โปรดใส่เข้ามาที คือผมจะได้แก้ความขัดใจในแบบไอ้ศึกดำมืดนั่นสักทีอะคือฉากรบนี้ครับมันถูกบิวมาตั้งนานแล้วว่ามันต้องเป็นฉากรบที่สำคัญแล้วก็อลังการมากๆ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นก็คือไอ้ฉากที่แบบดำมืดจนเรามองอะไรแทบไม่เห็นอะมองไม่เห็นไม่พอนะครับกลยุทธ์ที่ใช้ในการรบเนี่ยยังรู้สึกแบบคือทำไปทำไมอะอยู่ดีๆเอาทหารมาวิ่งเข้าไปชาร์จใส่ศัตรูที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนอะคืออยากจะโชว์แค่ฉากไฟฉากเดียวหรอไฟติดดาบไฟอาบดาบแล้วแบบโชว์ชิงชิงชิงชังอะไรก็ไม่รู้ครับผมคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงออกแบบซีนรบที่สำคัญขนาดนี้ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะหืมทำมันทำให้ผมรู้สึก Game of Thrones ซีซั่นหลังๆ มันดูแบบแปลกๆอ่ะแต่ก็ได้แหละครับ พอเกมนี้ออกมาเราก็ได้จะได้แก้ความขัดใจในซีนนี้ได้มั่งครับ เราจะได้แบบจัดฉากรบจัดกลยุทธ์ของเราเองอะนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ และนอกจากทหารธรรมดาแล้วนะครับ เรายังสามารถสร้างพวกสัตว์ประหลาดนะครับ unit สุดทรงพลังได้อย่างพวกยักษ์หรือว่าพวกมังกรได้นะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือตัวละครหลักของซีรีส์นะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในฐานะของฮีโร่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าฮีโร่เหล่านี้เนี่ยจะมีพวกแบบ skill มีเลเวลหรือว่ามีของสวมใส่เหมือนในเกม Warcraft สาม หรือเปล่านะครับ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะ แต่ที่ confirm ว่ามีแน่ๆครับก็คือเหล่าเวทมนต์คาถาอาคมครับผม confirm ว่าเราสามารถใช้ในเกมนี้ได้นะ และถ้าเราสังเกตดีๆตรง minimap นะครับเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็น node ต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่ว map นะครับ ตรงส่วนเนี้ยก็มีใครหลายคนต่างคาดเดากันว่า มันอาจจะเป็น node ทรัพยากรแบบเกม Company of Hero หรือไม่ก็เป็น node buff พิเศษแบบเกม Total War นะครับ และฝ่ายที่เราเล่นได้นะครับ ในตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ฝ่าย นั่นก็คือบ้านของ Stark บ้านของ Targaryen บ้านของ Lannister แล้วก็พวก White Walker ครับผม ส่วนในด้านของโหมดการเล่นเนี่ยตัวเกมก็จะมีโหมดหลักๆอยู่ สอง โหมดครับ นั่นก็คือโหมดแคมเปญที่จะให้เรานะครับไล่ยึดครองดินแดนทั้ง เจ็ด อาณาจักร ที่จะมีวิธีการเล่นคล้ายคลึงกับเกมแบบ Total War ครับ นั่นก็คือจะแบ่งช่วงเวลาการเล่นออกเป็น สอง ช่วง ช่วงการวางแผนแล้วก็ช่วงต่อสู้ครับ ในช่วงของการวางแผนเราสามารถอัปเกรดหรือว่าเพิ่ม perk ต่างๆ ให้กองทัพของเราเก่งได้ รวมไปถึงการบุกยึดดินแดนอื่นนะครับ เราก็สามารถบุกยึดได้โดยการใช้กองกำลังทหารเข้าไปลุกรานก็จะตัดเข้าไปสู่ในช่วงของการต่อสู้ที่จะมีการเล่นเป็นแบบเกม RTS นะครับ หรือว่าเราจะเลือกใช้กลยุทธ์ทางด้านการทูตดึงให้คนของศัตรูเข้ามาเป็นมิตรเพื่อกลับไปแทงหลังเจ้านายเก่าของตนก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าตามสไตล์ Game of Thrones นะครับ เกมการเมือง is the best ส่วนอีกโหมดการเล่นหนึ่งครับก็จะเป็นการเล่นแบบ skirmish นะครับที่จะเป็นการเน้นแค่ในช่วงของการต่อสู้เท่านั้นเหมาะสำหรับคนที่หาอะไรมันๆเล่นแบบสั้นๆนะครับก็เอาไว้สำหรับการสร้างห้องตบคนตบบอทนั่นแหละครับ ตัว Game of Thrones War for Westeros นะครับจะมีกำหนดการวางขายในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ใครสนใจก็อย่าลืมไปกด wishlist กันได้บน Steam นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งในเกมที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับทั้งฐานะของคนที่ชอบเล่นเกม RTS หรือว่าจะเป็นคนที่ชอบซีรีส์ Game of Thrones ก็ตามนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างดูดีเลยครับและในคลิปนี้ครับก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดไปหลายประการนะก็พูดตามตรงครับผมติดตามเกมซีรีส์ of Thrones แบบดูแบบจริงๆจังๆเลยก็แค่ซีซั่นหนึ่งนะครับหลังจากที่เสด็จท่านเนตของเราเนี่ยโดนแบบจึกเข้าไปอ่ะผมก็เลยแบบ หมดกำลังใจไม่ได้ดูต่อเลยนะครับแต่ก็ยังติดตามแบบพวกโปรไฟล์ตัวละครหรือว่าพวกแบบฉากสำคัญสมรภูมิสำคัญอยู่บ้างนะครับก็อาจจะมีข้อมูลตกหล่นอยู่นั่นแหละก็คือผมเป็นพวกชอบดูฉากเด็ดหนังดังนั่นแหละครับถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะและในคลิปนี้ผมรีเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ